สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับเช้านี้ผมจะพาทุกท่านมา ดูข้าวโพดที่ผมได้ทำการปลูกลงในกระถางไปนะครับเป็นกระถาง10 นิ้วนะครับข้าวโพดที่ปลูกจะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะสีแดงนะครับ ครั้งนี้ก็ปลูกไม่เยอะนะเพราะว่า เม็ดข้าวโพดเหลืออยู่น้อยนะฮะก็เลยได้มาแค่นี้นะเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ดูถึงการเจริญเติบโตนะครับอันนี้ก็ปลูกไปได้ไม่นานนะเขาก็เจริญเติบโตดีนะครับการปลูกข้าวโพดลงในกระถางแบบนี้นะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะจะเป็นน้ำนะครับแล้วก็ธาตุอาหาร การใส่ปุ๋ยคอกนะครับหรือ พวกปุ๋ยหมักต่างๆนะถ้าเราปลูกแบบอินทรีย์นะก็ต้องใส่เยอะหน่อยนะครับถ้าจะปลูกแบบ ปกติธรรมดาการใส่ปุ๋ยก็สูตรเสมอครับ15 15 15หรือจะเป็น16 16 16นะก็สามารถใส่ได้ นะครับแต่ว่าที่สำคัญนะฮะน้ำก็อย่าให้ขาดนะครับข้าวโพดเขาจะต้องการน้ำและธาตุอาหารเป็นจำนวนมากนะครับ สำหรับข้าวโพดนะครับอายุการเก็บเกี่ยวโดยประมาณจะอยู่ที่60 วันนะครับ2 เดือนกับอีกนิดหน่อยนะก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วนะการปลูกก็ ปลูกไว้กลางแจ้งนะครับให้เขาโดนแดดทั้งวันเลยนะ สำหรับคุณผู้ชมที่มีพื้นที่ข้างบ้านไม่เยอะนะอยากจะปลูกนะครับพื้นที่ปลูกก็มีจำกัดนะผมแนะนำให้ใช้เป็นกระถางนะครับหรือจะใช้เป็นถุงปลูกนะก็สามารถใช้ได้เหมือนกันปลูกข้าวโพดได้ทุกสายพันธุ์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดหวานหรือจะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะเราสามารถปลูกไว้กินที่บ้านได้นะครับให้เด็กๆนะครับรดน้ำนะครับก็สามารถให้ผลผลิตได้เท่ากับปลูกลงดินเลยครับฝักใหญ่เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะครับดูดินที่ผมได้ทำการผสมปรุงไปเป็นหน้าดินปกติเลยนะครับผมจะคลุกเคล้านะผสมกันกับแกลบขี้หมูนะครับแล้วก็ข้างล่างจะเป็นปุ๋ยคอกนะที่ใส่ลงไปนะสูตรเหมือนกันกับ ปลูกพวก พริกมะเขือเลยนะครับก็คือผมจะใส่ปุ๋ยคอกนะครับมูลวัวนะครับลงไปก่อน ประมาณไม่เยอะนะประมาณ1 นิ้วมือนะครับแล้วก็ต่อจากนั้นก็เป็นดินที่เราผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันกับพวกเศษวัชพืชนะครับแล้วก็พวกแกลบนะขี้หมูนะจะทำให้ดินร่วนซุยนะครับเอาใส่ลงไปเลยนะครับหลังจากนั้นก็ เพาะต้นกล้าข้าวโพดนะครับในถุงปลูกนะแล้วก็เอาลงปลูกในกระถางแบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นก็คอยรดน้ำนะแล้วก็เติมปุ๋ยให้เขานะครับ ก็จะได้ต้นที่สวยงามแบบนี้เลยครับ สำหรับคุณผู้ชมนะที่อยากจะลองทดสอบนะฮอร์โมนที่ทำอยู่นะครับก็ลองปลูกใส่กระถางนะหรือใส่ถุงปลูกนะแล้วก็ลอง ฮอร์โมนเฉพาะตัวนะครับ ตัว หนึ่งก็ใส่กระถางหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งก็ลองใส่กระถางหนึ่งแล้วก็เปรียบเทียบกันดูนะครับ ว่าฮอร์โมนที่เราใช้นะ ตัวไหนจะเหมาะกับข้าวโพดนะ ตัวไหนจะ มีประสิทธิภาพที่ดีนะครับ ก็ลองปลูกไว้ได้ครับครับ เมื่อต้นข้าวโพดนะฮะเริ่มจะมีอายุนะฮะเริ่มจะใกล้จะติดดอกนะเขาจะมี ราก ออกมาแบบนี้นะครับ รากที่อยู่ข้างบนนะครับ อีกนิดนึงนะเขาก็จะจิ้มลงดินนะฮะแล้วก็จะหากินใน รอบๆนะกระถางนะครับ หรือหากินนะครับบน หน้าดินนะฮะในกระถางนะฮะแล้วก็สามารถ เอาปุ๋ยคอกนะครับ มาโรยใส่ในกระถางนะโดยตรงได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ารากของเขาจะแผ่ออกเยอะมากนะครับ มีถึงรากใต้ดินเป็นรากฝอยที่เยอะ แล้วก็ราก ที่ อากาศรากใหญ่ๆหน่อยนะครับ เขาจะหากินข้างบนนะครับเราสามารถ ใส่ปุ๋ย คอกนะทับถมข้างบนได้เลยนะครับ การปลูกลงในกระถางแบบนี้นะครับ ผมจะเอาใบข้างล่างออกนะเพื่อนๆดู ครับนี่ครับจะโปร่งโล่งนิดนึงนะครับ ใบไหนที่แก่ๆนะข้างล่างผมจะเด็ดออกนะก็จะเหลือแบบนี้นะครับ เพื่อที่ ลดนะครับการ คายน้ำนะหรือลดการ สารอาหารไปเลี้ยงพวกใบที่แก่ๆนะครับ เราจะเด็ด ออกแล้วก็เอาไปทิ้งนะครับ สำหรับศัตรูนะครับที่บุกทำลายข้าวโพดนะครับ ที่ผมเจอนะครับบ่อยๆเลยจะเป็นหนอนนะครับ ให้คุณผู้ชมนะสังเกตดูตรงยอดนะครับโพดนะครับจะเป็นเหมือนขี้ของหนอนนะที่จะเขาจะเจาะลงไปข้างล่างนะครับ กินตรงยอดนี่เห็นนี่นะครับ ตรงยอดแบบนี้นะเขาจะกินลงไปข้างล่างนะ ถ้าเราสังเกตเห็นขี้ของหนอนนะก็มีไม้ลูกชิ้นนะก็เอาไม้ลูกชิ้นจิ้มลงไปได้นะครับ ก็รีบฆ่าเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะกินลงไปถึงไส้ข้างในเลยนะ จะทำให้ข้าวโพดของเรา เหี่ยวนะครับ แล้วก็ตายได้ครับ ถ้าคุณผู้ชมนะมีพื้นที่อยากให้ลองปลูกไว้กินเองดีกว่านะครับ ปลอดภัยนะครับ แล้วก็นะครับภูมิใจด้วยนะฮะเราอยากกินสายพันธุ์ไหนก็สามารถซื้อเมล็ดมาปลูกได้นะครับซองหนึ่งไม่กี่บาทนะครับซอง10 บาทก็มีนะครับ25 บาทก็มีนะอันนี้ผมซื้อมานะซองละ10 บาทนะครับ ก็ เยอะนะเมล็ดได้เยอะเหมือนกันนะฮะก็มาปลูกนี้รอบที่2ที่3แล้วนะครับ ผมปลูกครั้งละไม่เยอะนะครับ20 กระถางนะครับ บางครั้งก็10 กระถางแบบนี้นะครับ แล้วแต่นะครับพื้นที่นะฮะแล้วแต่กระถางที่เหลือนะก็เอามาเพาะ แล้วก็ปลูก ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาฝากนะครับอัปเดตนะให้คุณผู้ชมที่อยากจะลองปลูกข้าวโพดนะมีพื้นที่ไม่เยอะมีที่ว่างๆนะก็ลองเอาไป ปลูกนะปรับใช้ในสวนดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงต้องฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม สวัสดีครับ